สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็สิพากันไปหาเยืองแมงขนูนกับบ่าวจอนเนาะพี่น้อง สิลองไปเยืองเบิ่งแถวแคมป์บ้านนี่แหละบ่ฮู้ว่าใบมะขามแถวนั้นมันป่งหรือหยังเนาะ แต่คนเพิ่นก็ไปเยืองคู่มื้อคู่มื้อเด้พี่น้อง บางคนก็ได้ บางคนก็
โอ้ หมุนไว
จนได้ขาย บางคนก็ได้พอได้กินนั่นแหละเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้
พี่น้องมานี่
กำลังสิไปเนาะ อันนี้อยู่ต้นเฮือนเฮาเองพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ท่งนาก่อนพี่น้อง เผื่อว่ามันมีเนาะ อยู่นี่เดี๋ยวกลับมาเฮาจั่งเยืองเอาก็ได้อยู่
สิไปเยืองแถวแคมป์บ้านก่อนเนาะพี่น้อง แถวท่งนานี่
ไปหา
บัดมาจั่งสิ
มาขั่วพอได้กินเช้าพี่น้อง สิบ่ได้บ่จักกำ
ถ้วยน้อยหนึ่งสิบ่ได้บ่เนาะ บัดมาบัดนี้สิเบิ่งเฮือนตัวเองพี่น้องเอ้ย
ไม้ก็สั่นๆ โอ้ย สิต่อยได้อยู่บ่นี่ เอาไม้ค้อนไปนำพี่น้อง ทำสูงกับไม้ดึกใส่เนาะ ทางเส้น
นี่นี่มีอยู่บ่โตมัน
โอ้
อู้ มันบินได้ มันเฮ็ดหยังไผ ผู้มือจะไปชูน เดี๋ยวพี่น้อง แมงขนูนน้อย
ต่อยก็น่าสิบินลงมาอยู่
เอาน้ำใส่กระถางเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นั่นก่อน
พอดีจะมาเก็บแถวนี้เนาะ ตื่มกัน สมาชิกนี่ก็สิเหลือหรือบ่ไป ยาวๆ ครั้งแรกพี่น้องที่ข้อย คนอื่นน่ะเพิ่นจนกินจนเบื่อพู้นแหละ แต่ว่าเฮาก็สิลองไปลองเบิ่ง มาพอดีจั่งอัดหัวไว้ดีๆ บักโด อีดี อีดุย เอาใส่บักเกอร์ มาพอดีจั่งอัด ไม้ก็สั้นๆ พี่น้อง ไม้ตัวยาวก็ยาว หนักๆ ก็เลยบ่ได้เอาไป ก็เลยเอาไม้ตัวสั้นไปเนาะ ไปเบิดสามแม่ลูก บักเกอร์บ่ไปเนาะ บักเกอร์ก็อย่ามัน ก็สิมืดๆ แหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ากลางคืนเนาะ ไฟก็บ่ค่อยสว่างปานใด ค่อยก็ค่อยไปแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไกล ทางย่างไปก็เป็นแปนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามไฮ่นา ตามทุ่งนานะพี่น้องเอ้ย ก็ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ว่าสิได้พอปั้นเช้ากับแจ่วหมากพริกดิบหรือบ่เนาะ มาฮอดอันแถวแคมป์บ้านเลยพี่น้อง บ่มี บ่าวจอนเพิ่นเนาะ คนก็หาเยืองคู่มื้อคู่มื้อ
โอ้ คือครับ
บางคนเพิ่นก็หาเยืองตามกลางโคกเลยพี่น้อง ใบติ้วใบเต้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใบติ้วใบเต้ามันแก่ไปแล้ว บางคนก็เยืองในใบมะม่วงอ่อนตอนมันป่ง แต่เดี๋ยวนี้มันแก่ไปแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็เขามีใบมะขาม ได้ไผก็จะเอามาเยืองให้ปะ ผู้ ทางไกลๆผู้ไพ่ก็จะมาเลยสองสามไพ่ มันยังบ่โป่งแถวนี้ค่ะมันโป่งมันมีอยู่แมงขนูนนะ แต่ผัดอันใบมะม่วงแล้วก็ใบอันอยู่ตามกลางโคกต้นไม้มันผัด มันแก่ไปแล้วมันก็บ่มีได้ยาม กับแต่ดนๆเติบผมมีอยู่
ไปเบิ่งใบคูณหน่อยใบคูณมันโป่งบ่
มันอยู่สบายคน
อยู่มัน
ใบมะขามมันบ่โป่งเนาะหรือมันแก่แล้วบ่เฮ้ย ยังใบเก่ามัน
นะยังบ่ทันโป่ง
พูนอีกจักหน่อยมันโป่ง ตัวนี้โป่งพี่น้อง ตกบ่ ใบมะขามกกนี่ผัดกำลังโป่งน้อยเดียวนะ พูดมันออกลายๆจนหน่อยโอ้ยจนขี้คร้านจะเก็บพู้นแหล้ว ใช่ปะ เห็นหยังสองไม่รู้เห็นเขียดบ่ น้ำมันถึงมือค่อย ยำเยี่ยมยำเยี่ยมแมงขนูนก็ได้ เนาะโล เนาะโลเนาะ เถื่อละโตพี่น้องเอ้ย มันมีอยู่มันมีบัวลายมันเลย เก็บเก็บบนละโตละไดพี่น้องเอ้ย เหมือนเป็นขนูนบ่เฮ้อนี่
ทางหลังจะมันบ่ตก
มันบ่ตกเนาะคือว่ามีอยู่บ่ตก มีแต่แมงอันนี้ตกลงมา จักตกจักโตบ่ฮู้ ขนุนน้อยเนาะพี่น้อง ใบมะขามมันยังบ่ป่งมันเลยบ่มี ปีที่แล้วไปเยืองเถื่อหนึ่งจนขี้ข้านอยากเก็บ อันนี้ก็ถามมันใบมะขามป่งลายก็น่าจะลายอยู่ แต่มื้อนี้ใบมะขามบ่ป่งมันเลยบ่มี ต้นเดียวอันนี้ก็ป่งบ่ลายมันเลยบ่ลายพี่น้องกำลังเริ่มป่ง ต้นมะขามหาลายอยู่มันหันบ่ป่งเนาะ นี่เด้ยื้อเอาเฮ้ยนี่
โอ้นี่มันคือบ่ตก
มันบ่ตกหัน มันมีอยู่แมงขนูนนะ แมงขนุนก็คือว่ามีอยู่ค่ะบ่ค่อยตกนะพี่น้องค่ะ เอามันบ่หลายอีหลีมันบ่ค่อยคุลงมา มันบ่คุลงเบิดบ่ อ่ะจ้องนะเอามันคุลงมา โอ้พี่น้องแมงขนุน มันบินเบิดละ ใบคูณอ่อน
ตกเลย
โอ้ยุ่มอันนั้นในยอดมัน มันอยากบินนะ ว้ายบินไปนำก็มีเหรอ แมงขนุนอันนี้ต้นน้อยๆ โอ้บินไปแล้วสองตู้
บ่ได้ฮอดกำพี่น้อง มาต่อยอยู่บ้านเลย
ปะเมื่อปะห้ำปะ เมื่อปะโดปะ มาต่อยอยู่เพื่อนพี่น้องอยู่เพื่อนก็มีคำ สองต้นใบมันป่งนะ
นี่ตกลาย
เจ้าใครถ่าย
ตัวตกหลายตัวอยู่นะ
เห็นบ่ เห็นบ่แมงขนูน อุ้ยคุลงแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยต้องหาต่อยต่อยค่อยๆแล้วว่ะ
หรือว่ากระเจ้าใส่กระตองเนาะ
จากเขานี่คอยเห็ดสูตรนั่นก็ดี
ยันแม่นอยู่เลย
สูตรแบบตัดขวดน้ำล่ะนั่นมาเฮามาต่อ
เตาะเขาเตาะเตาะแล้วมันคุลงนะ คำอันเอาไม้ฟาดจังซี่นะแล้วรถบินไปเบิด เอ้า คุซ้ำตัวเดียวหนึ่งก็ได้ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยต้องเฮ็ดอันขวดน้ำใส่ไม้ยาวๆเนาะ ก็ค่อยต่อมันคุลงมา ฟาดเอาไม้ฟาดมันตกลงบ่ได้มันบินไปเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs>
จะได้กินตัวหนึ่งที่ลำบากแท้
เด้อช่วยนี่เด้อเด้อเฮ็ดหยังวะเด้อ
เอาทางมาใส่
เอาทางมาใส่กัน เฮ็ดหยังวะแมงนูนเด้อแมงนูน ดูยอะโดมาเบิ่งลูกบ่ เบิ่งแม่นบ่บ่แม่น อย่าลูกอย่า อะดุยอะโดอะดี สี่ห้าโต
มันตกมันก็หมุนไปไหม้โลด
มันหมุนไวไหมนะ
อันนี้ยังบ่ได้เห็นมันนะ
บักโดมันก็เก็บกินพอมันเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้องแมงขนุนไปเยืองมาจากทุ่งนา บ่ได้ไปเลาะเฮาบ่ดอกไปเบิ่งแต่แถวใกล้ๆเนาะ ได้น้อยเดียว มา เบิ่งกกอยู่เฮือนตื่มบัดนี้พี่น้องอันนี้แมงขนุนแดงใหญ่ เอาน้ำกก ติ้วเนาะ เบิ่งเฮือนตื่มบ่ฮู้สิได้หรือบ่พี่น้อง อันนี้กกมะขามเฮือนเฮาเองเนาะพี่น้อง กกมะขามหวานตัวนี้กกน้อยมัน ยันว่าตื่มกัน เอ้า มือบ่ทันได้เดไปฮอดบินไปแล้ว ได้เทื่อละสองสามโต แดงแต่ยาวๆ คาบไข่เพิ่น กขามส้มตัวนี้ ใบมันกำลังเริ่มป่ง มีอยู่บ่ทางเทิง ไปหาเบิ่งแถวต่ำๆกัน ไปเยื่องเทื่อเดียวนี่แหละพี่น้อง เป็นขนูนก็ได้ นี่เด้ตัวนี้ นี่ จักโตมันตก หาอยู่เดินเฮือนตัวเองพี่น้อง ตอนนี้ก็อย่าหาแล้วพี่น้อง หากินยากคักแมงขนูนก็ได้ เบิ่งแหน่ กำเดียวอีหลี อยู่เฮือนก็ได้ตื่มนิดหนึ่งเนาะ นี่เด้ พาดเอามันบิน มันบ่ตกพี่น้อง บ่าวจอนเพิ่นว่าเพิ่นสิ โอ้ เพิ่นสิใช้ตัดขวดเลย ใส่ไม้เฮ็ดกระต่องเตาะเอาเนาะ ให้มันคุลงไปในขวดที่เราตัดนะพี่น้องเอ้ย พอได้ตื่มขั่วมื้ออื่นเช้าเพิ่นว่า ข้อยก็สิไปหาอาบน้ำนอนก่อนเพิ่นเนาะ ทำได้อีกส่ำนี้คืออยู่ เพิ่นก็ว่าสิหาเยืองผู้เดียวเพิ่นเนาะ ในเฮือนเฮานี่นะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง